สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มา
ใช่ครับ
พบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ะวันนี้ฉันจะพาทุกคนทำ
ใช่เข็ม คัพเค้ก
คัพเค้กแอปเปิลแอปเปิล
ปุ่น
แอปเปิลคัพเค้ก
แอปเปิล คัพเค้ก
จอร์ดอยากทำเอาไปส่งครู จอร์ดอยากเอาไปถ่ายรูปเอาไปส่งครูกันเลยมาทำ
I wanna make that one.
เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะส่วนประกอบของ
Right.
Apple Cupcake ก็มี เนยละลาย150
I mix,
กรัม
Mommy, I mix it up.
แป้งสาลีอเนกประสงค์
I mix it up.
200 กรัม น้ำตาลทราย200 กรัม ไข่3 ลูก
Mommy, I mix it up.
แอปเปิล 3 ลูก นี่เด้อพี่น้องเนยที่ฉันใช้ จะเป็นเนยตัวนี้ที่เขาไว้ทำคัพเค้ก อันนี้แอลมอนด์ แอลมอนด์หั่น ก็คือถ้วยที่ใส่
Matt, I do a mixer.
น้ำมันแอลมอนด์ ใส่ผสมลงไปได้จ้ะ
I mix it up this.
เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะ
Mommy.
เราก็จะปอกแอปเปิลก่อน One apple.
One apple and two apple. Only apple I have one time.
อืม
A king in the garden.
เย่ว่าตอนนี้ก็จะเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์เทลงไป
From the
จดร่อนเลยจดร่อน ร่อนแป้งจด นี่ร่อนนี่ จดร่อนแป้งวันนี้จดจิพา ทำเค้ก คัพเค้กคัพเค้กแอปเปิลแอลมอนด์ใส่แอลมอนด์ข้างบน
อร่อย Mom, อร่อย
อร่อยมากอร่อย
What next, Mom?
เสร็จมาที่นี่
What next?
What's the next?
Mix it up. Mix it up, Mom.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใส่น้ำตาลลงไป
I help the mix it up, Mom.
โอเค
I mix it up, Glenn. I mix it up.
ไข่
Eggs. One.
ไข่จักลูกแล้วนี่ ไข่จักฟองเนาะ 2 egg
Egg.
อันนี้อะไร 3 egg
Three eggs.
ใส่ไข่3ฟอง
And put.
ในคนในคนเลยจดคน
Okay.
ใส่ไข่3 ฟอง อันนี้ใส่เนยละลาย เนยละลายลงไป เทมันลงไปเลย คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราไม่มีของคน ของตีเราเสีย เราใช้ไม้พายเอาง่าย สุดๆ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็นี่น้ำมัน แอลมอนด์
Mama, I want to help.
ใส่น้ำมันแอลมอนด์1ช้อน ชา เดี๋ยวก่อน
I help. One spoon cup.
ใส่1 ช้อนชา
One. And mix.
One teaspoon คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย ค่ะ
I want to eat it.
No, you can't eat when you cook first. Cook everything.
Make it ready.
เดี๋ยวก่อนลูกมันยังไม่ it's not mix, it's not mix already yet. เดี๋ยวเห็นหน้าเตยจดเดี๋ยวเขาจิตัดอันนั้นอีกเนาะเห็นหน้าเมื่อทุกคนเนี่ยเขาอยากจิมีตัด เดี๋ยวเขาจิตัดเอเมให้คอมเมนต์
To the school now.
โทษ in school now. Today he finish school 3 o'clock.
3 o'clock.
เสร็จแล้วที่นี่
Oh, Mom, no go.
เสร็จแล้ว
You're gonna mix it up.
Gonna mix up already. หลังจากนั้นเราจะมาตักใส่ถ้วยใส่ถาด แล้วก็จะเอา
I want mix, mix, mix.
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเอาถ้วยใส่
I want the top. I want the blue one, the blue one.
Oh, you want a blue one? Okay.
Yeah, and the black.
You want a blue. No have the black. You got the pink and the blue already?
What?
Yeah.
Pink, black. I want to mix it up again. Cool. It's sticky.
เสร็จแล้วนะต้องทำอย่างนี้นะเทเอาเลยไม่เนาะ
Down. I'm gonna help Mom.
ใส่นิดนึงอย่างละช้อนนี่นะ
Not yet, Mom.
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวแม่ใส่ก่อนจากนั้น เราเอาแอปเปิลวาง
No, I put one.
วาง
I only put on up one time.
โอเคเดี๋ยว วางจากชิ้น3ชิ้นไหม
But that's enough.
กะไว้
That's enough. That's enough. That's enough. Okay.
เดี๋ยวก่อนลูก3ชิ้น
I couldn't get it.
เสร็จแล้วเราก็ตัก ราดไปข้างบน
Oh, I need the bell. Ring, ring.
เดี๋ยวใส่เสร็จก่อนค่อยจะ ใส่เบล
Bill, she waited. I need the bed machine.
แล้วเราก็ใส่
Do I pick it up now? Do I pick it up now?
ใส่แอล มอนด์
Is it on?
Me?
เนี่ย
And the wrong.
เดี๋ยว
No.
มันไม่มีดอก
What?
อันนั้นค่อยกดลงให้แม่ไม่เอาใส่นายค่อยกด
Good. Okay.
พอละ
Not follow.
พอละ ไม่เอาใส่ เสร็จแล้ว
Hello.
เราก็จะไปใส่เตาอบ
Hello.
เปิดไฟที่110 160 องศาเดี๋ยวลูก
Mommy, I want to hold it. I want to hold the camera.
ตอนนี้คัพเค้กของเราก็สุกแล้ว เราก็เช็คดู ไม่จิ้มไม่ติดแล้ว
My pet said it just.
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ให้เย็นสัก10 นาทีจ้ะเดี๋ยวเรามากินกันจ้ะ มาแกะดู เอาไทย
Already.
ไอดูคัพเค้ก
I do cupcake.
เอาเลยดีครับ
Already ครับ
แซ่บๆครับ
เสร็จครับ เสร็จ
จะชิมให้ดูก็ได้
นี่
อร่อยลองพูดดู
อร่อย
แซ่บ
แซ่บ No.
ตอนนี้คัพเค้กของเราก็เสร็จแล้ว
No, no, no.
ทิ้งไว้10 นาทีพี่น้องทิ้งเอาไว้10 นาที แอปเปิ้ลคัพเค้ก
No,
แอลมอน
no.
<laughs> คิดไป
Flower. Flower cupcake. Follow, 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 follow.
แอปเปิลอยู่ข้างใน
No, I can't see on the water movie. Come on, push mine. Push it.
วะ
Push it.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
Done. Go share.
ให้ช่องสาวโคราชไกลถิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้ะบ๊ายบา
Two.
ย
Okay, bye bye.
ขอบคุณครับจอด
ครับ.